ดาราสาวเปิดตัวน้องชายกลางพรมแดงคานหล่อพุ่งดันเข้าวงการ เรียกเสียงฮือฮาทีเดียว เมื่อจ้าวอิงจื่อนักแสดงสาวชาวจีน วัย 35 ปีปรากฏตัวบนพรมแดงของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานครั้งที่ 78 พร้อมเคียงคู่กับน้องชายแท้ๆที่สาดออร่าโดดเด่นชวนมอง โดยจ้าวอิงจื่อมาด้วยลุคชุดราตรียาวเกาะอกสีแดงขณะที่น้องชายของเธอเลือกใส่สูทสีขาวจูงมือเคียงคู่บนพรมแดง และเธอยังได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นระบุด้วยว่า พรมแดง 30 เมตร ความผูกพันในครอบครัว 20 ปี ภาพดังกล่าว เป็นที่สนใจของสาธารณชนไม่น้อย โดยเฉพาะน้องชายของจ้าวอิงจื่อที่ทั้งสูงเกิน 180 เซนติเมตร ไม่แพ้พระเอกแถวหน้าบวกกับใบหน้าคมชัดสันจมูกพุ่งมีเสน่ห์เหลือล้นหลายคน จึงคาดการความเป็นไปได้ที่พี่สาว จะใช้โอกาสนี้ดันน้องชายโลดแล่นบนเส้นทางบันเทิง เพราะจ้าวอิงจื่อกล่าวต่อสาธารณะว่า พาน้องชายไปดูโลก งานนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า